Club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป RANDOM นะคะ ในหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ สิ่งที่เขานั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ก่อนอื่นเรามาขอดูกันก่อนเลยว่าพลังงานตัวตนของคุณและของเขาเป็นอย่างไรนะคะ ได้ Ten of Cups นะคะ Ten of Cups ในตรงนี้บ่งบอกถึงชาวราศีมีนหรือชาววันอังคาร หรือ Five of Pentacles นะคะ Five of Pentacles ในตรงนี้คือเป็นชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภหรือชาววันพุธได้นะคะ แล้วก็อ่าเป็น Ace of Cups นะคะ Ace of Cups ในตรงนี้นะคะบ่งบอกถึงชาวราศีมีนหรือชาววันเสาร์ แล้วก็ King of Pentacles นะคะ King of Pentacles ในตรงนี้นะคะบ่งบอกถึงชาวธาตุดินหรือชาวพฤษภกันย์มังกรได้นะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles ก็คือชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร Nine of Wands Nine of Wands ในตรงนี้บ่งบอกถึงชาวธาตุไฟแม่สิงห์ธนูหรือบุคคลที่อ่าอยู่ในราศีธนูหรือชาววันจันทร์นั่นเองนะคะ ในตรงนี้นะคะเรามองว่าตัวเขาเองนะคะ ในทั้งนี้ทั้งนั้นเราขอบอกก่อนเลยว่าสามารถไว้วาซ่ากันได้ก็คือสลับสับฝั่งกันได้เนาะในตรงนี้นะคะ คุณเป็นเขา เขาเป็นคุณได้ในตรงนี้นะคะ ก็คือในทั้งนี้นะคะเราจะมาดูว่าเขานั้นรู้สึกยังไงกับคุณเนาะเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณ เขามีความรู้สึกดีให้กับคุณ แต่เขามีความน้อยเนื้อต่ำใจกับการที่คุณนั้นเพิกเฉยหรือคุณ ignore เขา คุณไม่ค่อยใส่ใจหรือคุณยุ่งวุ่นวาย คุณไม่ว่างหรือไม่มีเวลาให้กับเขา เขาอยากจะให้คุณนั้นมีเวลาบ้าง เขาสอดส่องคุณอยู่เป็นประจำ หรืออาจจะมีบางเคสในบางกรณีที่เรามองเห็นถึงการที่คุณนั้นห่างกัน ห่างเหินกัน หรือมีการเดินจากหรือจบกันไปในตรงนี้ หรือเป็นการหายออกไปโดยที่ไม่ได้อำลาในตรงนี้ก็เป็นได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วคุณและเขายังมีความคิดถึงหรือนึกถึงกันอยู่ ยังมีความรู้สึกดีๆให้ต่อกันอยู่เหมือนกับเป็นเยื่อใยสายใยที่ยังคงคล้อง ใจกันอยู่ในตรงนี้นั่นเองนะคะ ยังมีการเฝ้าสอดส่อง ยังมีการสังเกตการณ์และยังเห็นกันอยู่ในตรงนี้นั่นเองนะคะ เขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่ และเขายังต้องการให้คุณนั้นกลับไปในชีวิตของเขา ในบางเคสในบางกรณีที่ได้เดินออกมาแล้วในตรงนี้นะคะ เขายังต้องการให้คุณนั้นเข้าไปในชีวิตของเขา หรือกลับไปมีส่วนร่วมหรือมีบทบาทในชีวิตของเขาอยู่นั่นเอง และต่อไปนะคะ The Empress นะคะ คุณยังเป็นบุคคลที่ ที่อยู่ในใจของเขา ยังเป็นคนรักของเขา ยังเป็นคนที่เขานั้นปรารถนาและยังคาดหวังอยู่ในตรงนี้ คุณเป็นบุคคลที่เพียบพร้อม perfect หรือ หรือเต็มเปี่ยมไปด้วยความ ความสมบูรณ์แบบนะคะ ในตรงนี้เนาะ เขาต้องการที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณ เขายังอยากที่จะไปต่อกับคุณในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แต่เขามีความเครียด มีความวิตกกังวล และเขามีความรู้สึกว่าอยากจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เป็นไปในทิศทางที่จริงจังมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่สามารถเป็นไปได้และลงตัวให้มากขึ้น หรือเป็นไปในทิศทางที่สามารถที่จะเรียกกันว่าแฟนได้อย่างเต็มปาก เรียกกันหรือแสดงถึงความรู้สึกได้อย่างเต็มความ เต็มความรู้สึก แล้วก็เต็มศักยภาพของความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะ เป็นในลักษณะที่เหมือนกับว่าเขาอยากจะเป็นตัวจริงของคุณนั่นเอง และเขามีความพยายามที่อยากจะเป็นตัวจริงของคุณมาโดยตลอด ตอนนี้เขามีความหึงหวงและมีความรู้สึกว่าอยากจะครอบครองตัวตนของคุณ เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ เขาอยากจะครอบครองคุณ พูดง่ายๆว่าเขาอยากจะกลืนกินคุณ The Devil เกิดขึ้น Knight of Swords เกิดขึ้น และ The Temperance ในตรงนี้ก็คือเขาหึงหวงคุณ เขาหวงคุณ ถึงแม้ว่าคุณนั้นจะยังไม่ได้เป็นอะไรกัน คุณยังไม่ได้ให้สถานะกัน สถานะยังจะไม่ชัดเจนในตรงนี้อยู่ก็ตาม แต่เขาก็มีความว่าเขานั้นเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณแล้ว เขามีการติ๊ต่างว่าเขาคือเจ้าของคุณ คุณคือคนของเขาในประมาณนี้นั่นเอง มีการจับจอง มีการจอง มีการครอบครองกันแล้วในตรงนี้นะคะ และยังไงอีก ตอนนี้เขากำลังสอดส่องเพ่งเล็งเพื่อเป็นการรวบรวมสถานการณ์เหตุการณ์รายละเอียดเกี่ยวกับคุณ แล้วเขาก็กำลังจะศึกษาตัวตนของคุณอย่างหนักมาก และในที่นี้นะคะ อาจจะไม่ใช่แค่หนึ่งคน อาจจะเป็นสองคนขึ้นไปในตรงนี้นะคะ แต่ว่าเขานั้นก็อาจจะมีความลังเลหรือตัวคุณเองมีมีความลังเลในการที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ ซึ่งคุณนั้นมีความรู้สึกดีกับเขา ในที่นี้เรามองเห็นถึงการที่ว่าคุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคน หรืออาจจะมากกว่าสองคนในตรงนี้นะคะ ในบางเคสในบางกรณี แต่คุณมีความรู้สึกดีกับทุกๆคนในความสัมพันธ์ที่คุณมี และคุณก็ลังเลกับการที่จะเลือกหรือตัดสินใจที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณยังไม่พร้อมที่จะสละ คุณยังไม่พร้อมจะสูญเสีย เพราะคุณรู้สึกดีกับทุกๆคน คนนั้นก็ใช่คนนี้ก็ดี เป็นลักษณะที่เหมือนกับคนนั้นก็ใช่คนนี้ก็ดี กลัวที่จะเลือกผิด ก็เลยไม่สามารถที่จะตัดสินที่จะเลือกใครได้เลยสักคน คนนั้นก็ดีคนนี้ก็ใช่ แต่เพียงแค่คุณก็รู้ภายในใจว่า คนนี้ก็มีข้อดี คนนี้ก็มีข้อด้อย ข้อดีข้อด้อยในตรงนี้คือมันเป็นลักษณะของการ balance กันแล้ว ก็คือ ห้าสิบห้าสิบ เขาคนนั้นมี มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ในมุมดี ส่วนเขาอีกคนหนึ่งในตรงนี้มีมุม มุมเสียอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นการหักล้างแล้วเสมอภาคกัน ไม่สามารถที่จะเลือกใครได้ในตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็คือคนนั้นเขาก็มี มีส่วนดี คนนี้ก็มีส่วนดี คนนี้ก็มีส่วนด้อย คนนี้ก็มีส่วนด้อย แต่การหักล้างแล้วในตรงนี้ก็คือมี มีความเท่าเทียมกัน มีความเสมอภาคกันในตรงนี้นั่นเองเนาะ มีความเสมอภาคจึงทำให้ยากต่อการที่จะตัดสินใจในตรงนี้นะคะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณในความสัมพันธ์นี้ King of Cups นะคะ ยังมีความรู้สึกดีนะคะ แล้วก็มากด้วย แล้วก็การกระทำ แล้วก็ The Death นะคะ การเปลี่ยนแปลง แล้วก็ The Judgment นะคะ ก็คือไพ่แนะนำบอกว่า ถ้าหากคุณรู้สึกดีกันกับทุกคนเลย หรือกับทุกตัวเลือกที่คุณมีในตรงนี้อย่างมาก ให้คุณนั้นสังเกตการกระทำของเขา ให้คุณนั้นสังเกตการกระทำของเขา การกระทำในตรงนี้จะก่อเกิดให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการตัดสินใจเกิดขึ้น คุณจะเห็นได้ทันทีเลยว่าใครดีกับคุณ ใครไม่ดีกับคุณ หรือคุณจะตัดสินใจเลือกใครในตรงนี้ ให้คุณนั้นดูสังเกตการกระทำของเขาคนนั้น การกระทำจะสามารถตัดสินได้เลยว่าใครมาดีใครมาร้าย ใครมาเพื่อที่จะต้องการคุณจริงๆ หรือมาหลอกเพื่อให้คุณนั้นลุ่มหลงและจากไปในตรงนี้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิด จะก่อเกิด จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างให้ดูที่การกระทำ เพราะว่าถ้าหากคุณนั้นมีความรู้สึกดีอย่างมากและก็ลำบากใจต่อการที่จะตัดสินใจในตรงนี้ ให้คุณนั้นดูการกระทำ การกระทำจะก่อเกิดสิ่งใหม่ๆ จะก่อเกิดการริเริ่ม ทำให้คุณนั้นรู้สึกเปลี่ยนไป เปลี่ยนแปลงหรือมองบุคคลเหล่านั้นนั้นในมุมมองที่แปลกไป หรือ หรือมุมที่ ที่แตกต่างจากเดิมในตรงนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ คุณต้องยอมรับความเป็นจริงให้ได้ว่าคุณนั้นชอบใคร เพราะว่าแน่นอนในที่นี้ อ่า The Hierophant เกิดขึ้น แน่นอน ถ้าหากคุณนั้นมีอยู่สองคน จะต้องมีหนึ่งคนที่คุณรักมาก คุณจะต้องมองความเป็นจริงว่าคุณนั้นจริงๆแล้วคุณรักใคร คุณชอบใคร คือ คือ คือจะมีอยู่แล้ว เหมือน เหมือนกับว่าคุณได้เลือกอยู่แล้ว แต่ อีกตัวเลือกหนึ่งหรืออีกช้อยหนึ่งหรืออีกคนหนึ่งที่เข้ามาในตรงเนี้ยที่มาเป็นตัวแปรสำคัญในตรงเนี้ยนะคะ หรือเป็นตัวตัวทำให้คุณนั้นไขว้เขวในตรงเนี้ย หรือเป็นตัวสับหลอกในตรงเนี้ยนะคะ ทำให้คุณนั้นหลงลืมไปว่า ตัวจริงของคุณนั้นคือใคร เป็นลักษณะอาการนั้น เป็นลักษณะที่เหมือนกับไพ่พระมาบอกว่าคุณจะมีตัวสับหลอกนะ จะมีตัวสับหลอก แต่จริงๆแล้วลึกๆแล้วคุณมีหนึ่งเดียวในใจ ไพ่พระขึ้นมา คือจริงๆลึกๆแล้วคุณมีหนึ่งเดียวในใจ และหนึ่งเดียวในใจในตรงเนี้ย ถูกบดบังด้วยตัวสับหลอกในตรงนี้ คนที่เข้ามาเป็น ตัวสำรองหรือเข้ามาสับหลอกหรือเข้ามาทีหลังในตรงเนี้ย นะคะ หรือเป็นบุคคลที่เข้ามาก่อนก็ตาม แต่คุณไม่ได้รู้สึกอะไรมากนักในตรงเนี้ยนะคะ จะเป็นตัวสับหลอก ตีซะว่าเป็นตัวสับหลอก เป็นตัวหลอก เป็นตัวโจ๊กเกอร์เลยในตรงนี้นะคะ เป็นตัวลักษณะที่เหมือนเป็นตัวร้ายอะนะคะ ที่ทำให้คุณนั้นหลงลืมหรือ หรือถูกบดบังทำให้คุณนั้น พลาดพลั้งหรือเผลอหลงไหลกับ กับบทบาทเนี้ย กับบทบาทมือที่สองในตรงเนี้ยนะคะ ลักษณะนั้น อืม เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้แน่นอนคือคุณมีคนอยู่ในใจของคุณอยู่แล้ว มี มีคนที่คุณรักมากจริงๆแล้วอยู่ในตรงนี้ แต่เพียงแค่คุณมีตัวสับหลอกเข้ามาทำให้คุณนั้น หลง แล้วก็มีเสี่ยง มีสุ่ม มีสุ่มเสี่ยงต่อการที่คุณนั้นจะพลาดได้ เพราะฉะนั้นแล้วให้คุณจงมองความเป็นจริง นะคะ มองความเป็นจริงแล้วก็เน้นยึดหลักความเป็นจริงให้มากว่าคุณนั้นรักใครชอบใครมากที่สุดนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ Romance Angel ให้กับคุณนะคะ ว่าจริงๆแล้วในตรงเนี้ยนะคะ ไพ่จะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ Retreat นะคะ คุณควรที่จะมีเวลาว่างอยู่กับตนเอง หรือทบทวนเรื่องราวต่างๆ ใช้เวลาในตรงส่วนนี้ในการที่จะเรียบเรียงเรื่องราวต่างๆ ให้ได้ว่าเกิดอะไรเกิดขึ้น เหตุการณ์เหล่านี้คืออะไร และเรื่องราวที่จะเป็นต่อไปลำดับต่อไปในตรงนี้คืออะไรนะคะ ก็คือจะต้องมีการทบทวนไตร่ตรองพินิจพิจารณาเรื่องราวต่างๆ ให้ดีอย่างรอบคอบนั่นเองนะคะ ต้องใช้ระยะเวลาเป็นส่วนตัวของตัวเอง หรือ ให้เวลากับตนเองสักสักพักสักระยะหนึ่งในตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วคุณควรที่จะมีความสุขนะคะ Playfulness ในตรงนี้บ่งบอกถึงการที่คุณนั้นจะต้องมีความสุข แล้วก็มีความพึงพอใจ แล้วก็ทำตามเสียงหัวเราะของตนเอง หรือเสียงเสียงภายในใจของตนเองในตรงเนี้ยนะคะ คุณจะต้องมีความเพลิดเพลินกับการใช้ชีวิต มีความ อ่าเหมือนกับ สบายใจ มีความปลดปล่อยตนเองออกมาในตรงนี้นะคะ เราก็สามารถยิ้มให้กับบรรยากาศและก็สถานการณ์ทุกสิ่งอย่างได้ มีความพึงพอใจหรือมองความเป็นจริงได้อย่างชัดเจนในตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ chemistry นะคะ chemistry ในตรงนี้แน่นอนนะคะ บุคคลที่เข้ามาในตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงที่คุณรักมาก หรือเป็นตัวสำรองที่เข้ามาหลอกคุณในตรงนี้ก็ตามนะคะ เขาจะมีเคมีที่สอดคล้องกับคุณ เขาจะมีการกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายๆกับคุณ และทำเหมือนเหมือนกันในตรงนี้เกิดขึ้น จึงทำให้ก่อเกิดการเข้ากันได้ดี แล้วก็มีความพึงพอใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้นะคะ เราบอกได้เลยว่า คุณไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวหลอกนะคะ รวมถึงตัวคุณด้วยในตรงนี้ จะมีเคมีที่เข้ากันได้ดี เพราะแต่ว่าคุณให้คุณสังเกตเลยว่าใครมีความสุขกับคุณมากที่สุดค่ะ <coughs> ใครที่มีความสนใจคุณมากที่สุด และใครให้เวลากับคุณได้มากที่สุดในตรงนี้นะคะ แล้วก็ calling in your soulmate นะคะ ก็คือจะเป็นในพลังงานที่เหมือนกับว่า คนคนนั้นจะต้องเป็นบุคคลที่คุณนั้นร้องขอด้วย หนึ่ง สิ่งที่เรามองเห็นในตรงนี้จากไพ่ใน อ่า เมเจอร์ในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึงการที่ว่าคุณจะต้องมองความเป็นจริง และสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างในตรงนี้ที่ถูกบดบังคุณจะต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะทบทวนไตร่ตรอง คุณจึงจะมองเห็นว่าใครคือตัวจริงของคุณ และคุณรักใครมากที่สุดในตรงนี้ แล้วก็คุณจะต้องมีความสุขให้มากๆ ถึงแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะสอดคล้อง คนนั้นก็ใช่ คนนี้ก็ดี เป็น เป็นที่น่าพึงพอใจไปหมดเลยในตรงนี้ คุณจะต้องคำนึงหรือตระหนักถึงการที่ว่าคุณนั้นเรียกร้องใคร คุณต้องการใครมากที่สุด และใครถูกใจคุณมากที่สุดในตรงนี้ อันนี้จะเหมือนกับหน้าไพ่กำลังจะบ่งบอกได้ว่า คุณถูกใจใคร คุณเลือกคนนั้น อืม นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขออีกไพ่ เดี๋ยวขออีกใบหนึ่ง แล้วก็ let's go of of control issue ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเปิดเผย ประมาณอารมณ์เหมือนกับว่า ให้คุณนั้นไตร่ตรองถึงความเป็นจริง ว่าคุณนั้นต้องการอะไร แล้วคุณก็ต้องให้เวลากับตนเองสักพักสักระยะในการที่จะไตร่ตรองหรือทบทวนพินิจพิเคราะห์เรื่องราวต่างๆ และจงมีความสุขกับสิ่งที่มี และต้องปรับตัวให้ได้ ให้เข้ากับสถานการณ์นี้ให้ได้ และจง ปรารถนา ในสิ่งที่คุณนั้นต้องการจริงๆ เพราะว่าในที่นี้เรามองเห็น Let go of control issue ในตรงนี้ คุณจะได้รับรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณกระทำในตรงนี้ คุณกระทำผิด หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณนั้นเผลอกระทำไปในตรงนี้ คุณจะได้รับรู้ หรือไม่ก็บางที สิ่ง สิ่งที่ถูกปกปิดในตรงนี้ อาจจะเป็นการกระทำของเขาที่ถูกเปิดเผยขึ้นมา และสิ่งในตรงนี้ เราเห็นถึง chemistry สิ่งที่หลงเหลืออยู่ในตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เข้ากันกับคุณได้ดีเท่านั้นที่จะหลงเหลืออยู่ ถ้าหากคุณนั้นมีอยู่สองคนจะมีเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่เข้ากับคุณได้ดี และเป็นสิ่งที่คุณนั้นร้องขอและตรงใจคุณมากที่สุด และส่วนตัวหลอกที่เข้ามาในตรงนี้จะหายไป ประมาณอารมณ์เหมือนกับคุณจะรู้ว่าใครคือตัวจริงใครคือตัวปลอมในตรงนี้นั่นเอง นะคะ ความจริงจะถูกเปิดเผย คุณจะรู้ได้เลยว่า เพราะจากหน้าไพ่เมเจอร์ในตรงนี้เขาบอกว่าให้ดูจากการกระทำ จากการกระทำว่าใครนั้นมาดีใครมาร้ายให้ดูจากการกระทำ ให้สังเกตว่าใครแสดง อะไรยังไงมาในตรงนี้ และคุณจะได้รับรู้ถึงการกระทำ อย่างคนที่หนึ่ง พูด พูดแรงแต่ แต่จริงใจ อีกคนหนึ่งพูดเฉพาะเลยแต่มี มีเล่ห์เหลี่ยมในตรงนี้ คุณจะรู้ได้เลยว่าคุณนั้นชอบในรูปแบบไหน ให้คุณนั้นเลือกแบบนั้น คุณถูกใจแบบไหน คุณไว้ใจแบบไหน ใจคุณต้องการแบบไหน ให้คุณนั้นเลือกแบบนั้น นะคะ และส่วนอีกคนนึงก็จะ ถูกลบเลือนไป นะคะ เพราะว่าแน่นอนแล้วคุณจะต้องชอบคนที่ดี คุณจะต้องมองว่าคนนี้พูดแรง พูดร้าย พูดตรง แต่มีความจริงใจไว้ใจได้ คุณอาจจะเลือกคนที่พูดแรงก็ได้ เพราะว่าเขาจริงใจ หรือไม่คุณก็อาจจะเลือกคนที่พูดเพราะ แต่อาจจะมีเล่ห์เหลี่ยม แต่คุณก็คิดว่าเออเราว่าทันเหลี่ยมเขานะ อะไรประมาณนี้ ก็แล้วแต่คุณ อันนั้นก็แล้วแต่คุณ แต่จะมีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่คุณนั้นพึงพอใจและสามารถเข้ากันกับคุณได้ดี คุณจะรู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรในตรงนี้ และสิ่งที่ถูกปกปิดอยู่ตรงนี้ก็จะถูกเปิดเผยนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่โซนจิตวิญญาณให้กับคุณอีกทีหนึ่งนั่นเองนะคะ Insight Focus Soul Writing Divine Masculine Variance คือในตรงเนี้ยนะคะ เรามองว่า ใต้สำรับ manifestation manifestation ในตรงนี้ก็คือหมายถึงการที่คุณจะได้พบเจอสิ่งแปลกใหม่ สิ่งใหม่ พบเจอกับสิ่งที่คุณนั้นไม่คาดคิดหรือไม่คาดฝันมาก่อนว่าคุณนั้นจะได้พบเจอ และก็ insight ในตรงนี้หมายถึงข้างในสิ่งที่คุณนั้น มีอยู่ข้างในจิตใต้สำนึก หรือความรู้สึกที่อยู่ข้างในของคุณ โฟกัส คือสิ่งที่คุณนั้นตั้งใจหรือมุ่งมั่นหรือเล็งเอาไว้แล้วในตรงนี้ So writing คุณมีความชัดเจนอยู่แล้ว และคุณก็มีความหนักแน่นมากพอ Divine Masculine แล้วก็ Resilience ในตรงนี้นะคะ คุณจะมีความรู้สึกมั่นใจ แน่วแน่ แล้วคุณก็โฟกัสกับสิ่งเหล่านั้นว่านี่แหละคือคนที่ใช่ นี่แหละคือคนคนนี้ แต่อาจจะมีตัวสับหลอกมาให้คุณนั้นไขว้เขวเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วให้คุณนั้นจงมองความเป็นจริง ว่าสิ่งที่เป็นจริงอยู่ตรงข้างหน้าในตรงนี้คืออะไร และคุณต้องการสิ่งไหน และคุณมุ่งมั่นแน่วแน่กับสิ่งใด ให้คุณนั้นตั้งมั่นกับสิ่งเหล่านั้น อย่าไขว้เขวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำทำนายโดยรวมนะคะ ที่เรานั้นได้ เลือกมาและจัดสรรมาเป็นแรนดอมในตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วนะคะ ขอให้คุณนั้นจงใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็ไตร่ตรองเรื่องราว ถ้าหากสิ่งใดที่ไม่ดีในตรงนี้ทิ้งไว้ในคลิปนี้ แต่ถ้าหากสิ่งใดที่ดีจงรับไปนะคะ ในตรงนี้เนาะ ขอให้ทุกคนนั้นจงมีความสุข เพราะเรามีความตั้งมั่นและมีความปรารถนาว่า ให้ทุกคนนั้นจงมีแต่พลังงานดี พลังงานบวกและ สมปรารถนา นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ คลิปคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็แค่อ่าหอมปากหอมคอเนาะ เอาไว้ ติดตามกัน อย่าลืมติดตามกันนะคะ อย่าลืมติดตามกัน แล้วก็อย่าลืม อ่ากดไลค์ กด subscribe กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะคะ พูดคุยกันได้นะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ และก็ขอ แต่ทำไมพี่มีความรู้สึกเหมือนกับว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับมีพลังงานที่ อ่าอยากจะให้พี่พูดต่อ แต่พี่มีความรู้สึกเหมือนกับว่าพี่ได้เคลียร์แล้วในตรงนี้เนาะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็อาจจะ ทำให้ทุกคนนั้น สามารถนำไปต่อยอดได้เนาะ เพราะว่าสำหรับพี่ในตรงนี้ก็คือเหมือนกับ พี่หมดแล้วอะเหมือนกับทุกหน้าไพ่พี่ก็ได้อธิบายไปหมดแล้วอะเนาะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันยังไม่หมดในตรงนี้นะ อันนี้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะทำคลิป คลิปในหัวข้อต่อไปในตรงนี้ให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรานะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ้า